ยังยังยัง
안녕 สวัสดีจ้า อะไรอ่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ทุกคนเข้ามาได้ยังอ่ะ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีแป๊บนึงแป๊บนึงกำลังแป๊บนึงแป๊บนึง
Hi
ขอนะหยกใช่ปะ
Hi ไม่ Hi everything Jingle bell เฮ้ยสวัสดีพี่หมีสวัสดีค่ะทุกคน 안녕하 세요 เฮ้ย
สวัสดี อุ้ยเบลเร็วเนี่ยนี่กด
คือนอกไลฟ์ไม่เคยยุ่งเลย ในไลฟ์มายุ่งงงมาก ช่วยด้วย อันนี้หนูนั่งตักใครคะให้ทาย
ฟังจากเสียงเสียงกรีดร้อง
วันนี้เราจะมาทำ challenge กันนะคะ challenge ในไลฟ์นี้ก็คือ กอดรุ่นสี่ค่ะ
โอ้ช่วยด้วยช่วย
โอ้โห
รู้เลยว่าข้ามใคร
เราจะมา ใช่เราจะมาดู reaction นะคะว่ารุ่นสี่รักกันแค่ไหนเริ่ม
รู้เลยว่าข้ามใคร ค่ะ
อุ้ยเน็ตพี่
ไลฟ์พี่ค้างไปแล้ว
อ๋อเหรอ อ่า ถือว่าคนแรกก็ให้คะแนนเต็ม สิบ ได้ สิบเอ็ด นะคะ เพราะว่ารักกันมาก อันนี้ข้ามไปก่อนนะคะ แล้วต่อไปเป็นเอ่อลูกหมาค่ะ ลูกหมา
กอด
ลูกหมา อันนี้ก็เต็ม สิบ ให้ศูนย์นะคะ เพราะว่าเป็นอ้อมกอดที่ไม่ค่อยอบอุ่นเท่าไหร่ พี่หมี มาเร็ว พี่หมี พี่หมีรักหนูไหมพี่หมี พี่หมี พี่หมี พี่หมีรักหนูหน่อย พี่หมี อันนี้เต็มสิบก็ให้ร้านนะคะ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
ศูนย์เลยเหรอ
ศูนย์ศูนย์แล้วศูนย์แล้ว
ไอ้ครอบครัวนี้เหมือนกันเลยไม่ชอบหนูเลยสักคน ครอบครัวมีไม่เคยชอบหนู ครอบครัวมีไม่ชอบหนูวาเลนไทน์ เอออาจจะยังนะคะ ครบแล้วนะคะ
ครบแล้วเหรอ
อันนี้งอนกันอยู่ไม่นับค่ะ ใช่ งอนกันอยู่กันหนูกับหนูอุตส่าห์วางแผนเปิดแบบว่าเปิดตัวให้แบบว่า ไม่ใช่เปิดตัว
เปิดตัวอะไร
ไม่ไม่ไม่ใช่เปิดตัว เปิดตัวเดบิวต์ หนูอุตส่าห์วางแผนให้เขาง้อในไลฟ์แต่เขาไม่ง้อหนูค่ะทุกคน ใช่เพราะงั้นตอนนี้หนูไม่ยุ่งกับเขาค่ะ เขาคือใครไม่ค่ะเบอร์เบอร์เขาไลฟ์ไม่ได้เบอร์เพราะว่าไม่ยอมง้อในไลฟ์เอง อุตส่าห์เปิดตัวเปิดโอกาส เปิดโอกาสให้ง้อก็ไม่ง้อนะคะ เย
ถ้าเธอไม่งื้อก็พอ
่ ถ้าคน
เออรู้กันนะ
ถ้าเธอไม่งื้อก็พอแล้วป่ะ
เออ
ถ้าคนที่งื้อมันมีแค่ฉัน
เออ เออ
ว้าว
outing เป็นไงบ้างพี่
ก็งอนมาทั้งวัน ใครงอน ใครงอน
outing ก็งอนเนาะ outing ก็งอนเนาะ
outing เหรอ outing ก็งอน แต่ว่าง้อง้อเรื่องตอน outing แล้ว เหลือเรื่องวันนี้ ยังไม่ได้ง้อกัน
โอ้โห
อืมใช่ มันมันง้อง้อเป็นวันๆไง
ทุกวันเลย
แต่ว่า
อืม
ง้อเป็นวันๆแบบเขาเรียกว่าอะไร แต่ละวันจะมี story ไม่เหมือนกัน เราต้องตามให้ทัน
อืม
ใช่ คือพี่รู้ไหมทำไมหนูถึงพูดช้า
ใครลืมปิด
คือ
ทำไม
เสียงอะไร
พี่เปิดเสียงอะหนูแยกประสาทไม่ออก
ฟ้าปะ ใครลืมปิดเสียง <laughs> อยู่ข้างๆไม่เขา
ถ้าเธอไม่ท้อจะง้อแล้วนะถ้าเธอไม่ไม่ต้องมาจับ ไม่ต้องมาจับ
พูดสำเนียงปกติที่คนอื่นไม่เข้าใจ
คือทุกคนแบบฟังหนูออกไหมคือนิชาบอกว่าฟังไม่ออกอ่ะ
อืม
หนูจะเผานิชาให้ฟังแล้วกันทุกคน คือทุกคน <laughs> มีเวลาน้อยหนูจะเล่าเรื่องนิชาแล้วกันนะ เพราะว่าเมื่อกี้นิชาบ่นว่าสำเนียงหนูฟังไม่ออกใช่ไหมคือนิชาตอนเต้น Only Today
อะไรอ่ะ ไม่ไม่เอามันไม่ใช่อย่างนั้น มันไม่ใช่แบบนั้น
มันเป็นอย่างนั้นเลยทุกคนคนคนมั่วใช่ไหมท่าสุดท้าย
มันไม่ใช่อย่างนั้น ยา
แต่นิชาอาจจะมั่วอย่างเงี้ยอ่า
เอา
ก็ไป
ใครจะสู้พี่หมีห่อ
โอ้โห
แหม
โอ้โหเผานิชาโอนยี่สิบเดี๋ยวหนูแปะบัญชีให้นะคะ
อืม
เริ่มยังอะไรเริ่มเหรอคะ
เฮ้ยต่อไปเตรียมตัว
เริ่ม เฮ้ย ยังไม่หมดเวลาเลยอีกตั้งครึ่งชั่วโมงวะ
สามสิบวิ โอ้
อืมหมดเลยดูให้หน่อยของพี่หนูเท่าไหร่ละ
พี่ พี่เหมือนพี่รอเวลานี้มานานอะ เหมือนเหมือนพี่รอเวลานี้กันมานานอะพี่ พี่ไม่ ตอนนี้หนูเป็น hongyok CGM48 รักทุกคนค่ะ เป็น hongyok CGM48 ที่รักทุกคนค่ะ
เท่าไหร่แล้ว
เราเป็น CGM48 ค่ะ